วันนี้จะมารีวิวรถครับ touring ครับผม สาย touring ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูครับผม นี่ครับ นี่รถคันนี้เป็น ยี่ห้อ Benelli นะครับผม ยี่ห้อ Benelli ครับผม 520X ครับ นี่ครับ รถคันนี้นะครับ 500 ซีซีครับผม นี่ครับ จะเป็น touring ครับ มาแบบพร้อมปิ๊บเลยครับ3ใบครับ นี่ปิ๊บ3ใบครับ1 2 3ครับ3ใบครับผม นี่ครับล้อหลังนะครับล้อหลังจะเป็นขอบ17นะครับล้อหลัง17ครับผม ส่วนล้อหน้า นี่ครับล้อหน้าเป็นขอบ19นะครับ19มี ดิสคู่ครับดิสคู่ดิสเบรกคู่ครับผมนี่ครับมีข้างนึงก็มีครับ จะเป็นดิสคู่ครับ ส่วนไฟนะครับ ไฟนี่ครับ ไฟหน้าครับผม ไฟหน้าตัดหมอกครับนี่ครับผม ไฟหน้าครับ นี่ครับ ไฟหน้าครับผมนี่ครับ จะเป็นไฟหรี่สองข้างไฟเลี้ยวครับผมแล้วมีไฟพิเศษก็คือไฟนี่ครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวครับผมนี่ครับ ไฟก็จะมีเพิ่มมาอีกครับผม นี่เวลาสตาร์ทเวลาเราวิ่งครับ เวลาหมอกครับมี2-3 step ครับ นี่ครับผม เวลาเราวิ่งครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็ผมจะมา สตาร์ทให้ดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูครับ นี่ครับ ไมค์ก็จะเป็นไมค์ธรรมดานะครับ ไมค์รถคันนี้เป็น นี่ครับ ไมค์รถครับ ก็ลองสตาร์ทดูนะครับโดยรวมๆคร่าวๆครับ รถคันนี้500 ซีซีครับผมไม่มากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ โดยรอบนะครับนี่ครับ โดยรอบครับผม นี่ครับโดยรอบครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ก็ครับผม รถคันนี้เป็นโฉมปี 2021 นะครับ 21 ครับผม 2021 ครับ ก็ สาย touring ครับสาย touring นี่ก็ถือว่า CC ก็ไม่ถือว่าเยอะ 500 ซีซีครับแต่ก็บิดติดมือเหมือนกันครับผมก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคครับคร่าวๆก็จะมีอยู่แค่นี้ครับผม โอเค นี่ครับจะเบิ้ลให้ดูนิดนึงครับเสียง ดูที่เสียงนะครับด้วยปลายท่อนะครับมาได้ ขยับนะครับผม นะครับ นี่ครับผม โอเคครับคร่าวๆก็จะแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ